Vlog Week Day 1นะคะ ก็มาเจอกับน้องเอนะคาบแรกนะคะเราก็เรียนนะคะกับวิชาโทของเราส่องกระจกสักแป๊บหนึ่งเลิกเรียนแล้วนะคะ
ขอ
ตอนนี้ก็คือเลิกคลาสวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกันก่อน เพราะว่าเรามีเรียนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็อยู่ที่ตึก RN หลังจากเรียนเสร็จนะคะ ก็มากินข้าวค่ะ เพื่อเตรียมตัวจะไปเรียนวิชาโทตัวที่ 2 ค่ะ ก็จะเจอกับแก๊งเพื่อนๆนะที่ไปเรียนด้วยกันคือสู้ไม่ไหวค่ะเพื่อนๆห้องนี้คือน่ารักมาก มีทั้งเอกอิงญี่ปุ่นและภาษาฝรั่งเศสค่ะ ทุกคนคือ energy boost ไม่ไหวเอออ่ะเล่นกัน 1 2 3 4 ความสนุกของคลาสนี้คือ joy มากๆนะคะ อาจารย์คือสอนแล้วน่ารักมากๆ แล้วก็ได้เวลาเลิกเรียนของเราแล้วค่ะ อาจารย์คือแบบ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ6โมงก็เลิกแล้ว enjoy ค่ะ enjoy ชีวิตเราหลังเลิกเรียนนะคะไม่มีอะไรมากเลยค่ะ เรียนเสร็จก็คือกลับไปกินข้าวค่ะ vlog วันนี้นะคะ ขอปิดไปด้วยการกินข้าวปั้นญี่ปุ่นค่ะ See ya
ก็เริ่มต้นวันสดใสด้วยการเดินไปเรียนนะคะ ที่คณะมนุษย์ค่ะ เรียกได้ว่าไม่ไกลเลยจากหอในเรานะคะ เราเริ่มต้นคาบแรกโดยวิชา Academic Report ค่ะดูค่ะเพื่อนๆก็คือน่ารักสดใสโบกมือทักทายฉ่ำไม่ไหวนะ หิวๆแล้วก็แบบหยิบแลคตาซอยมากิน อ่ะฉ่ำหนึ่งกลุ่ม
อัดคลิปสัมภาษณ์นะคะ ไปสัมภาษณ์เป็นดาวดวงใหม่ค่ะอ่ะก็หิวข้าวก็ไปขี่รถกินข้าวที่ตลาดน้อย ตอนนี้ก็ถึงตลาดน้อยแล้วหาข้าวกินไปกิจวัตรประจำวันต่อไปของเรานั่นก็คือการก่อกวนหวานใจค่ะ การที่ก่อกวนหวานใจนะมันก็คือเป็นงานหลักของเราค่ะ ก่อกวนหมาเด็กจะทำให้ชีวิตเรามันดีว้ายหลอดก่อน เกิดเป็นหญิงนะคะ เราจะปล่อยตัวเองหน้าโทรมไม่ได้ค่ะทำไรคะคุณนาเติมหน้าต่อค่ะ อย่ารอช้าค่ะคุณนาหน้ามันลิปหาย เติมให้ด่วนค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เริ่มเลย หน้าพร้อมปากฉ่ำขนาดนี้ สวยเลิศเกินคุณนะ กิจวัตรต่อไปค่ะ นั่นก็คือการมานั่งพักผ่อนที่ล็อบบี้ข้างล่างหอในค่ะ แอร์เย็นฉ่ำกรุบแถมวันนี้ค่ะได้ prop มาใหม่ก็คือการกินขนมค่ะ ขนมนะเป็นธัญพืชแบบเหมาะกับสาว healthy อีกกิจวัตรก่อนนอนของเรานะก็คือการดูหนังกับหวานใจค่ะทุกคนค่ะ ติดตัวกันไปค่ะกับ vlog วันนี้ค่ะ Day 3 with คุณเอริกาค่ะ วันนี้นะคะก็เปิดมากับเช้าที่สดใสค่ะ กับวิชา background ถ่ายเพื่อนสาวมีการอ่ะ What's in my bag challenge ตาม TikTok 1 แมตช์ค่ะ ถือว่าวันนี้ก็มีความสุขมากการเรียนก็ค่อนข้างที่จะน่ารักอาจารย์สอนแบบ คือกันเองมากๆ แนะนำมากเลย อาจารย์ว่าน่ารักแล้วนะคะ เพื่อนในสาขาคือน่ารักยิ่งกว่าค่ะ ไปกันต่อค่ะกับการหาอาหารกินค่ะในช่วงพักเที่ยงกับการกินข้าวที่ตึกการเมือง ไปกันต่อกับการเรียนค่ะ ที่ในตอนบ่ายก็จะได้เรียนวิชาเดิมค่ะนั่นก็คือ Academic Report ชั้น 4 คณะมนุษย์ค่ะ โอ้โหเพื่อนๆก็คือมารอกันเต็มมากส่วนน้องเอก็คือมาก่อนเวลาฉ่ำนะ เพื่อจะรออาจารย์ และซึ่งอาจารย์ที่สอนนะเป็นอาจารย์ชาวต่างชาติค่ะ แต่ว่าเปิดหมอลำให้นักเรียนฟังฉ่ำค่ะ และเอก็คือเต้นฉ่ำนะ ยังไม่พอค่ะเราก็ไปดูค่ะ การประกวดแผนธุรกิจ จากดินนะสู่ดาว ทุกคนคือเก่งมากๆเลยกำลังใจให้ทุกคนนะ ซึ่งตัวแทนของเราก็มาจากภาษาอังกฤษธุรกิจคณะมนุษย์ค่ะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วค่ะ ก็กลับมาที่เดิมค่ะ แหล่งอาหารการอยู่การกินของเราตลาดน้อยค่ะ ดูคนคือฉ่ำเยอะเวอร์เกินซึ่งในวันนี้ก็มากับเพื่อนสาวสองคนค่ะ น้องฟินกับน้องแพนนี่ และกับข้าวหรือว่าอาหารที่จะกินวันนี้นั่นก็คือส้มตำไก่ย่างค่ะทุกคนค่ะขาดไม่ได้ สาวโสดอย่างเราเราก็ต้องกินแบบนี้เพื่อเป็นการ boost energy หลังจากที่ทำภารกิจเหนื่อยมาทั้งวัน เรียนแล้วก็ไปดูกิจกรรมมากมายหลากหลายพอได้กินเข้าไปก็คือสดชื่นดีดา สวัสดีจ้า Day 4 กับน้องเอค่ะ วันนี้นะคะ ก็เตรียมตัวไปเรียนที่ตึก RN ค่ะ ซึ่งวันนี้คือคนหนาตามากเพราะวันนี้เรามีเรียน8โมงครึ่งจ้า ต่อแถวยาวๆขึ้นลิฟต์ค่ะ ที่ตึก RN ขึ้นไปเรียนที่ชั้น 6 ค่ะ 604 ค่ะ กับวิชาวันนี้คือตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายกับเรามากๆ แต่ว่าสนุกค่ะ ครบตอบโจทย์ที่มมสค่ะ ทุกคนค่ะมาเรียนเพื่อนสาวเหมือนเดิม
ซึ่งวิชาที่เราเรียนวันนี้นะคะ นั่นก็คือวิชาบุคลิกภาพนะคะเพื่อสังคมของเราเข้ามาในห้องคือคนเยอะมากๆ อาจารย์คือสวยเวอร์บุคลิกภาพคือ 10 10 10 ค่ะทุกคนค่ะ
เย้ ตอนนี้นะคะเราก็เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เพิ่งทำการเช็คชื่อแล้วก็ได้คะแนนไปแล้ว1คะแนนนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้คือสนุกมากๆ เรียนเกี่ยวกับบุคลิกภาพนะคะ ที่ดีทั้งภายในแล้วก็ภายนอก เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่อู่แซ่บเวอร์กันนะคะ ก็จะไปกับนี่ครับแล้วก็นี่ กินข้าวกันแล้ว เปิดลิฟต์ครับ
ไปหาข้าวกินกันจ้าสาวๆหิวมากเวอร์
เย้เราก็ถึงร้านแล้วนะคะ ซึ่งร้านวันนี้ที่เรามากินก็คือร้านอู่แซ่บเวอร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะกินอะไร ซึ่งก็จะมีเมนูหลากหลายมากนะคะ เดี๋ยวไปสั่งก่อนว่าจะกินอะไรนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เราได้เมนูที่เราจะกินแล้วนี่ก็จะเป็นเมนูนี้นะคะ
ในระหว่างนี้นะคะก็รับบทเป็นเบฟเพื่อนหนึ่งนะเขียนเมนูอาหารซึ่งเมนูที่สั่งวันนี้ก็คือข้าวผัดกุ้งทะเลครับน่ากินมากทุกคนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่งานบายศรีสู่ขวัญนะคะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ มมส คืออีเวนต์ฉ่ำเกินนะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานต้อนรับนะบายศรีสู่ขวัญน้องใหม่ภูมิรินทร์13 นะคะ ซึ่งงานคือจัดอลังการมาก มีเจอพี่บอยสิริชัยนะคะ พร้อมทั้งขบวนบายศรีสู่ขวัญที่น่าขนลุกมากๆค่ะทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะใครลืมเพื่อนนะคะ สามารถติดต่อที่ IG ของพี่ได้เลย นี่คือเพื่อนของหนูนะคะช่วยด้วยค่ะ นี้นะคะเราก็จะมาเรียนที่ตึกคณะนะคะ ตอนนี้ก็ขับรถมากับเพื่อนสาวนะคะ ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราก็จะไปถึงแล้ว นะคะเราก็ถึงที่ตึกคณะมนุษย์แล้วนะคะ จะไปเรียนกันแล้วนะคะ ที่ห้อง 211 เป็นวิชา linguistics นะคะ Introduction to Linguistics ถ้าสมมติเราเรียนเสร็จแล้วหน้าเราจะเป็นยังไง โอเคนะคะเราก็อยู่ที่คลาส Introduction to Linguistics เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการเรียนก่อนอยู่กับเพื่อนสาวนะคะ
ในช่วงที่เรียนก็คือสนุกมากนะคะ ก็จะมีคนมาก่อกวนเรานะคะ แอบมาถ่ายแล้วก็ที่สำคัญค่ะ เขายังตั้งหน้าจอโน้ตบุ๊กเขาแล้วเป็นหน้าเราอีกทุกคนค่ะ
ก็เรียน Introduction to Linguistics เสร็จแล้วนะคะ สภาพตอนเข้ามาสวยยังไง สภาพตอนออกไปก็คือสวยแบบนั้นนะคะ ก็จะมีภารกิจนะคะ ก็คือพาคุณชายนะคะ ไปรับใบนะคะ ที่จะไปเดินทางไปต่างประเทศหรือ ก็มากินข้าวที่ตึกการเมืองนะคะ ซึ่งเมนูที่เราสั่งวันนี้ก็คือก๋วยจั๊บนะคะ นี่นะคะก็อยู่ที่ห้อง American Corner นะคะหลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะเดี๋ยวก็จะมาทำการค้นหาข้อมูลนะคะที่ American Corner ตรงนี้
ทำงานไปนะคะว่าจะเหนื่อยๆหน่อยก็เลยแบบมารีวิวขนมที่เราซื้อมาจากตึกการเมืองค่ะ วันนี้ก็มีคนมานั่งกินด้วยนะคะ ก็ถือว่าน่ารักมากๆเลย แต่ที่บอกไปค่ะงานเราก็คือการก่อกวนหมาเด็กค่ะทุกคนค่ะ ก็งาบนิ้วไปสักหนึ่งแมตช์ค่ะ กิจกรรมของเซเลบก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านั้นค่ะ ก็รับบทเป็น mentor เป็นพิธีกรฉ่ำค่ะ
ตอนนี้นะคะก็จะถึงเวลามื้อเย็นแล้วนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวที่ตลาดคำเรียงนะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกันเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้จะได้อะไรกิน หิวเวอร์ มาแล้วนะคะกับอาหารมื้อค่ำของเราค่ะ วันนี้ก็กินเป็นข้าวไก่ต้มน้ำปลานะคะรู้สึกว่าอร่อยมากเลยนะคะ กับเพื่อนๆเหมือนเดิม ไป eat eat ก่อนนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่เราเพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะแต่ตอนนี้เราจะต้องมาทำการซื้อของนะคะ ที่ร้านร่มฉัตรบิวตี้มาร์ทนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะได้อะไรไปบ้างนะคะ
สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่แสนสดใสนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนค่ะ มีงานช่วยเหลือ MSU Ambassador 2024 ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็รับบทเป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษ
นี่นะคะก็เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเป็นวันเสาร์ที่เราไม่ได้หยุดนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็มาช่วยงานนะคะของ Office of International Affairs นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะทุกคนไปเจอกันนะคะทุกคน นี่นะคะเราก็มาถึงห้องที่เราจะต้องทำงานแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นพิธีกรแล้วก็เป็น staff นะคะทุกคนมาดูกันว่าวันนี้จะผ่านไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะ ทุกคนวันนี้ก็ เต็มพร้อมสุดๆเลยนะคะ ทุกคนดีใจมาก
ก่อนจะเริ่มงานจริงนะคะ เราก็มาพบปะพูดคุยค่ะกับเพื่อนร่วมงานของเรานะคะเรียกได้ว่าแต่ละคนคือปังมากๆ และนี่นะคะเป็นพี่พิธีกรคู่ขวัญของเรานะในภาคภาษาอังกฤษคือช่วยกันดีมากๆ แถมวันนี้ทุกคนก็คือมาจากทั้งกัมพูชาค่ะ ประเทศไทย ประเทศพม่าค่ะและรวมไปถึงประเทศจีนนะประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งนั้นเลย จะใช้ภาษาอังกฤษนะในการสื่อสารกันเป็นหลักกิจกรรมคือคับคั่งแน่นมากๆ สนุกกันทั้งวันค่ะวันนี้ ในส่วนของกิจกรรมค่ะยังมีการสร้างภาวะความเป็นผู้นำค่ะ ice breaking และที่สำคัญค่ะเป็นการทำลายกำแพงทางด้านภาษาค่ะโอ้โหกับข้าวพูดได้เลยว่า 10 10 10 อร่อยมากทุกคน ได้กินข้าวคือสวรรค์ของกิจกรรมนี้นะ ทั้งของว่างทั้งเบรกทั้ง main course คือ 10 ค่ะทุกคนอร่อยมาก จริงๆ
Today I just wanna try some airport pickup. Greetings and introductions. Hello, welcome to Thailand, Mahasarakham University. Hi, I'm Erica, a student ambassador from Mahasarakham University. Nice to meet you. How was your flight?
เด็กๆนะคะก็ทำกิจกรรมต่อไปค่ะ ส่วนพี่ staff นะคะก็คือเล่นกันฉ่ำนะทำผมทรงกล้วยหอมนะคะ แล้วก็เป็นซังกุงค่ะเกาหลีเกาใจหนึ่งกลุ่มบอกได้เลยว่าม่วนกลุ่มมากกับกิจกรรม
เหลืออีกประมาณ 40 นาทีนะคะกิจกรรมของเราก็จะจบสิ้นลงนะคะกับมหาสารคาม Student Ambassador 2024 นะคะ กับหน้าที่เป็นพี่ staff แล้วก็เป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษด้วย เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันว่า เด็กๆจะทำกิจกรรมหรือว่า task last หรือว่า final task สุดท้ายออกมาได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวจะมาให้กำลังใจเด็กๆกันนะคะทุกคน และในวันนี้เองค่ะ เราก็รู้สึกว่าได้กินข้าวเต็มอิ่มมากๆ เพราะทาง OIA หรือว่า Office of International Affairs มหาสารคามนะคะของเราแล้วก็รวมไปถึงค่ะ MSU Home Room นะก็เลี้ยงข้าวได้อย่างดีแล้วก็ดีเยี่ยมยอดมาก กินข้าวของว่างเบรกคือไม่เคยขาดเลย อร่อยอยู่คุ้มทุนตอบโจทย์อร่อยเวอร์
จบโครงการไปที่เรียบร้อยค่ะ กิจกรรมนี้นะทำให้เรารู้สึกว่าได้มาเจอกับเพื่อนใหม่นะแล้วก็ทำงานกับคนใหม่ๆ ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานคือมีความสุข แล้วก็ enjoy มากๆค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จงานที่ Home Room เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวหากินข้าวหาดื่มน้ำหวานนะไปเป็นการ boost energy
Morning นะคะทุกคน Morning กับเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้นะคะก็พบกับน้องเออีกเช่นเคยค่ะ กับการทำ vlog วันสุดท้าย ก่อนจะทำอะไรขอไปอาบน้ำนะคะเพื่อเพิ่ม energy boost ร่างกายยามเช้าก่อนนะ
เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงสกินแคร์บำรุงผิวหน้า
ซึ่งในส่วนสกินแคร์ก็คือง่ายมากๆนะคะเช็ดหน้าเสร็จปุ๊บเซรั่มค่ะหลังจากนั้นก็จะใช้ครีมจากวิตซีนะในการลงประโลมผิวค่ะ แถมจะมีการลงมอยส์เจอไรเซอร์นะซึ่งวันนี้ใช้เป็นของ e x e q ค่ะ มอยส์เจอไรเซอร์เพิ่มความชุ่มชื้นยังไม่พอเพียงเท่านั้นค่ะ เราจะไปต่อกันที่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือ ลงครีมกันแดดค่ะสองข้อนิ้วแบบแบ๊วๆจะได้หน้าที่ glow ใสพร้อมสำหรับการออกสู่โลกภายนอกค่ะ หลังจากทาโรลออนเสร็จนะไปต่อที่น้ำหอมค่ะ ฉีดเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ ไปกันต่อที่ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการแต่งหน้าให้เครื่องหน้าของเรามันยังครบตอบโจทย์นะ โดยการใช้ brush on แล้วก็การใช้ลิปสติกนะคะจากแบรนด์ซิวันนาค่ะวันนี้เพื่อความฉ่ำเออไดเหมียวกรุบเออสวยแล้วไปต่อทุกคน
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวที่ตลาดน้อยกันตอนนี้เราก็มาอยู่กับเพื่อนค่ะ อยู่กับเพื่อนแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ตลาดน้อยนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะกินอะไร ซึ่งวันนี้ก็ เอาแบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสเอาแบบสบายๆนะทุกคนค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้เมนูที่เราจะกินที่ตลาดน้อยมีอะไรบ้าง คือตอนนี้ก็ประมาณ 15 นาฬิกานะคะเดี๋ยวไปกินข้าวกันนี่เป็นข้าวมื้อแรกของเรา ที่จะได้กินเพราะว่าวันนี้ก็คือทำการบ้านคือเยอะมากๆนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปที่ตลาดน้อยกัน ข้าวมาแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็กินเป็นซุกี้หมูแห้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะ healthy นิดนึงแหละ นี่นะคะทุกคน ไปกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เรากินข้าวเสร็จนะคะ วันนี้เราก็มาดูรองเท้านะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังลองอยู่หนึ่งคู่นะคะ ซึ่งเป็นคัชชูแบบเออไดเหมียวกรุบกับเพื่อนสาวอีกเช่นเคยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรานะคะไปเข้าร้านรองเท้าเมื่อกี้นะคะ ก็ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่ แล้ววันนี้ก็เพิ่งเข้า 7-Eleven เพื่อจะซื้อของไปเตรียมซักผ้าแล้วก็อาหารอีทนะคะ ในการทำงานวันนี้ก็ได้ดีนะคะทุกคน เยอะแยะเลย ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับหอแล้ว
ปิดท้ายของวันนะคะกับการนั่งดื่มชาเย็นๆค่ะที่ใต้ล็อบบี้ของเราค่ะ และวันนี้ค่ะก็คือต้องขอปิดตัวลาว vlog ไปก่อนนะทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกับหนึ่งตอนนี้นะคะ รักๆ จุ๊บๆค่ะทุกคน Have a nice day ค่ะ